สำหรับบ่อนี้จะทดลองเลี้ยงปลากระดี่นะครับ นี่ก็ไปดักปลากระดี่มาแล้ว แล้วก็มาใส่ไว้ในบ่อนะครับ ก็ใส่ผักบุ้ง ใส่แหนแดง ใส่ผักกระเฉดนะครับ ทำเลียนแบบธรรมชาติ ส่วนบ่อนี้ตั้งใจว่าจะเลี้ยงปลานิลนะครับ อันนี้ก็เตรียมบ่อไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้เอาลูกปลามาลง ส่วนบ่อนี้ก็เลี้ยงแหนแดงนะครับ สั่งซื้อแหนแดงมา 1 กิโล แล้วก็เอามาขยายพันธุ์นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขยายตัว แตกตัวเต็มบ่อแล้ว แล้วก็ในบ่อนี้ก็ได้ใส่หอยโข่งลงไปด้วยกับปลากระดี่นะครับ บ่อนี้ก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงหอยโข่ง ส่วนบ่อนี้ก็ อันนี้เลี้ยงแหนแดงอย่างเดียวนะครับ ก็ใช้พลาสติกสีดำนะปูบ่อ แล้วก็ทำด้วยโครงไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ที่ใช้ก็เป็นไม้ไผ่ซางหม่น ไผ่ตงลืมแล้งที่ปลูกไว้ในสวนนะครับ อันนี้ไข่หอยโข่งกำลังฟักอยู่ครับ ก็พันธุ์หอยโข่งก็เอามาจากสายพันธุ์ที่คลองหลานะครับ ตำบลคลองหลา อำเภอคลองหอยโข่ง เอามาปล่อยเลี้ยงไว้ที่ในสระน้ำข้างบ้าน อันนี้ก็ไปเก็บไข่มาแล้วก็เอามาฟัก เดี๋ยวพอออกเป็นตัวก็จะเอามาเลี้ยงในกระชังครับ ในกระชัง อันนี้ก็ทำเอาตาข่ายปิดไว้ด้วยนะครับ กันหนอนลงแหนแดง แล้วก็พวกนกพวกอะไรที่จะมากินหอยนะครับ ก็จะลองเลี้ยงดูนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะลงปลากระดี่ ปลาสลิด แล้วก็ปลานิล แล้วก็หอยโข่ง นอกจากนี้ก็ กุ้งฝอยด้วยครับใส่กุ้งฝอยไปดัก ใช้มุ้งดัก ได้มากับปลากระดี่ครับ อันนี้ก็ใส่ ผักตบชวา ผักบุ้งนะครับผักกระเฉดแล้วก็ แหนเป็ดแหนแดงครับ ก็ พยายามทำ สภาพแวดล้อมให้เหมือนกับ ในทุ่งนานะครับตามธรรมชาติที่ปลาอยู่ นะครับ ก็ ทดลองดูนะครับว่า เลี้ยงแล้วจะโตไหมจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ยังไงเดี๋ยว ติดตามอัปเดตกันต่อไปว่า ผลออกมาเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ก็ปลากระดี่ก็ ปล่อยไปก็ประมาณสัก 50 ตัวน่าจะได้ก็มีตายบ้าง ที่ตัวที่แข็งแรงก็รอดก็ค่อยมาดูกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรจะโตไหมครับ สำหรับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ